สวัสดีครับนายฮ้อยตั้มหมู่สิบสี่ครับมื้อนี้พามาชมอีกหนึ่งพ่อพันธุ์สวยงามนะครับสายเก้าเจริญครับมื้อนี้ผมพามาอยู่ Smile Buffalo ครับอยู่กับพี่บีพี่บีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมอันนี้ Smile Buffalo เฮาอยู่อุดรนะครับพี่บี
อยู่อุดรครับอยู่หมู่หนึ่งหนองนาคำ
อยู่อุดร ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอุดรครับ
ครับโอ้นี่นาฝรั่งครับห้องหมอลำบ่ได้ครับ <laughs> อันนี้อยู่กับเฮานี่พ่อพันธุ์ชื่อหยังครับ
<laughs> อยาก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  อ่าเจ้าขั้นเทพครับ
จักปีแล้วครับเพิ่นตอนนี้
อ่าห้าปีกว่าครับ
โอ้กำลังเป็นบ่าวเต็มๆเลยเนาะครับ
ครับกำลังครับกำลังเป็นบ่าวเต็มตกน้ำเชื่อกำลังนิ่ง
โอ้กำลังนิ่งเลยเนาะ
ครับ
โอ้พี่บีรับผสมพันธุ์จักบาทครับนี่
อ่าสองพันจนติดครับ
โอ้เอาจนติดเลยเนาะ
ครับผม
โอ้กล้วยแม่ผู้ใดเป็นสัตว์แกมาได้เลย
ครับผมได้ครับ
ยินดีต้อนรับโทรหาพี่บีเลยนะครับ
ผมโทรได้เลยครับ
เบอร์โทรเนี่ยครับพี่บี
เบอร์โทรศูนย์เก้าสาม
ครับ
ห้าสามเก้า
ครับ
สามห้าหนึ่งหก
ครับโทรหาพี่บีได้เลยนะครับ
ครับผม โทรได้ครับ
เจ้าขั้นเทพอายุห้าปีนะครับอันนี้เพิ่นเป็นลูกเก้าเจริญเนาะ
ลูกเก้าเจริญครับอ่าแม่เป็นสายใบยก
ครับโอ้ยางไงยางตอนนี้เพิ่นสูงหลายปานใดแล้วครับพี่บี
เอ่อน่าจะอยู่
ร้อยเจ็ดสิบแล้วมั้งครับ
ถ้าสิว่าร้อยเจ็ดสิบก็สิบ่น่าเกลียดนะสิอยู่ประมาณร้อยหกสิบเจ็ดนี่แหละครับเจ็ดแปดขึ้นนี่แหละครับ
ครับ โอ้
ประมาณนั้น
โอ้ เนี่ยเบิ่งสายตาว่ามันร้อยเจ็ดสิบครับ
ครับถ้าถ้าสิว่าร้อยเจ็ดสิบก็ว่าได้อยู่ดอกแต่ว่ามันมันบ่ทันได้วัดวัดล่าสุดมันอยู่ประมาณหกสิบเจ็ดนี่นะ
ครับ ครับโอ้
ครับ ประมาณนั้น
แต่บอกถึงว่าเพิ่นน่ะหล่อคักโอ้
เพิ่นหวนน้ำผู้สาวผู้สาวไปลงน้ำแล้วเนี่ยเพิ่นก็เลยบ่นิ่ง
ครับ เออเนี่ยครับปล่อยออกมาครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอยู่ขอบสาอยู่หรอกครับนี่เอ้านี่ครับคันเทพนะครับ
ได้เวลา ครับ
เฮาบ่มีน้ำเชื่อเนาะพี่บี
อ่าน้ำแม่นครับบ่ได้รีดครับ
อืม
บ่ได้รีด
บ่ได้รีดน้ำเชื่อครับผู้ใดอยากได้แบบอยู่ในโซนนี่ก็ว่าเป็นเมียขันเทพเบิดแล้วล่ะครับอยู่ในตำบลหนองนาคำนี่ครับ
ครับ
มาเลยครับก็
เพิ่น
นิสัยดีครับนิสัยดีโตใหญ่โตงามครับนี่
อย่าอย่าเออเดี๋ยวได้ไปเดี๋ยวได้ไปละ
โอ้ ครับเอา
ผู้สาวเพิ่นมานำเลย
นี่ครับ ก็ได้เวลาปล่อยเพิ่นนั่นล่ะครับนี่ก็เดี๋ยวนำไปเบิ่งอยู่สาครับเดี๋ยวนำไปเบิ่งอยู่สาคุณ
ครับผม
ลงหุ่นเดี๋ยวจะพาไปเบิ่ง
สาวๆเพิ่นลงสาแล้วเพิ่นก็เลยอยากม่วน
ครับ ครับปล่อยไปเรื่อยครับพี่บีเดี๋ยวยางนำไปเบิ่งอยู่สาครับไปครับเดี๋ยวตามเดี๋ยวตามไปเบิ่งอยู่สาครับ
เออบ่ฟ้าวบ่ฟ้าวบ่ฟ้าว
ครับไปแล้วครับเดี๋ยวนำไปเบิ่งอยู่สาเนาะว่ามีควายแม่อีกสามตัวแบบใหญ่ยักษ์เลยครับนะสวยงามคือกันครับไปไปเบิ่งนำกันครับนี่ครับ
มันมักเลย
เดี๋ยวเบิ่งเต็มๆครับนี่เพิ่นพาลูกเพิ่นขึ้นมาแล้วแม่กำไลนี่ครับ
อืม
สวยงามกะร้อยห้าสิบกว่ามั้งครับพี่บี
อ่าก็อยู่บางบางห้าสิบนี่นะครับ
อืมอยู่แถวๆนี้เนาะ
ประมาณ ครับแถวๆนี้แหละ
นี่ครับลูกนี่ตัวนี้ลูกตัวที่สองบ่ครับ
ครับผมลูกตัวที่สอง
โอ้ตัวแรกเนี่ยเขาแบ่งออกไปแล้วเนาะ
แบ่งออกไปแล้วครับ ลูกตัวแรกเพิ่นเป็นตัวเมีย
เป็นตัวเมียตัวแรกเป็นตัวเมีย
ครับอ่างคือกันอ่างแต่ออกตัวนั้นก็ได้
อืม ได้แม่ <laughs> ครับนี่ครับเท็กซัส
ได้เมียอยากอยากอยาก อ่าเจ้า
ครับเพิ่นก็ขี้ดื้อเป็นเด็กน้อยขี้ดื้อครับหน่อยมึงที่ล่ะส้นลูกเดียว
หัวก็ได้ยี่สิบแปดมือ
โอ้ยังบ่ถึงเดือนดีเลยครับโอ้ถือว่าแข็งแรงครับแข้งขา นี่ครับ เป็นผลงานของขั้นเทพครับ เจ้าขั้นเทพ
ทายาทขันเทพ
ครับ ผู้ใดอยากได้แนวนะครับ เห็นลูกแนวนี้ก็พามาเลยนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตัดกลับมาฟังทางนี้ยังนอนน้ำกันอยู่นะครับ นี่ ครับ นอนน้ำอยู่นี่ สองสามตัวนะครับ มีแต่แบบใส่ใหญ่ๆคือกันครับอยู่นี่ก็ได้
บ่รู้
โอ้ นี่ครับ นี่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  นอนน้ำอยู่ ครับผมเอาละ
เท็กซัส
ที่นี่นางเอก ห่วย <laughs> มาอีกแล้วนี่
เท็กซัสเท็กซัสออกมาเป็นเวลามา
เอา นางเอกขึ้นจากสาแล้วครับที่นี่ อยากให้มาชมความงามของนางเอกครับ น้องแก้วขวัญ
น้องแก้วน้องขวัญแก้ว
เออ น้อง <laughs> น้องขวัญแก้วครับ แก้วขวัญพ่อเพิ่น <laughs> ครับ
เออลูกแก้วขวัญ ครับ
ลูกแก้วขวัญ
ลูก
เอ่อพ่อเพิ่นเป็นดอนเนาะครับ
แก้ว พอดอนครับแม่แม่ดำ
พ่อดอนครับ แม่ดำครับ นี่เพิ่นออกมาแบบ โอ้ ยิ่งใหญ่ครับ ใหญ่อลังการบานเพอเวอร์ครับ
ครับ
อุ้ย
ทั้งไงทั้งเงา
สูงเพิ่นบ่แม่นไปแถวๆร้อยหกสิบบ่ครับพี่
ครับอยู่บางนี่แหละครับร้อยหกสิบครับ
พี่บี อืม ทั้งใหญ่ทั้งอ่าง ทั้งยาวครับ เป็นควายแม่ที่แบบงามแรงแต่ว่าบ่ได้ไปสนามประกวดนะครับ
ครับ
เก็บตัวอยู่ พีบี
บ่เคยเข้าจักเที่ย
<laughs> พี่บีเอา เอาแอบซ่อนไว้ครับ <laughs> โอ้โฮ หน้าเอิกหน้าใจเพิ่นนี่นะครับ เบิ่งติล่ะ ชัดเจนเบิดเดะครับนี่อัตลักษณ์ โอ้โฮ ครับ
แจ้มแจ้มจ้ำแอ้งข้อถุงเท้าอ่าง
อ่างก็ อ่างก็อ่างครับ วงเขาก็งาม โอ้ย อ่างแรงครับ ตัวใหญ่ตัวงามครับ เพิ่นจักปีนะครับพี่บี
อ่ามันจะว่าสี่ปีกว่าอยู่หรือครับ
โอ้ สี่ปี
ประมาณสี่ปีสามปีสามปีสี่ปีนี่แหละ
ครับ อันนี้ เพิ่นท้องที่เท่าใดครับในท้อง
เอาท้องแรกครับ
ท้องแรกเนาะ กับ
น่าจะสามปีกว่าท้องแรกครับเจ้ากันเทพครับ
โอ้ กับขั้นเทพครับ เดี๋ยวรอติดตามครับ แม่สวยแม่งามปานนี้ครับ โอ้ งามอีหลีครับ ใหญ่ครับ สวยงาม อื้อฮือ น่าติดตามอีกแล้วครับนี่ นี่ครับ อยาก อยากให้ทุกคนได้เห็นนะครับ น้องขวัญแก้ว
ขวัญแก้ว
อืมครับ
ลูก พ่อแก้วขวัญ
ครับ แก้วขวัญที่อยู่กับพี่แคทคนควายควายครับ สวยงามครับ นี่ล่ะ โอ้ สุดยอดแล้ว <laughs> มีคนเคยมามักบ่ครับพี่บีนี่ เคยเข้ามาเบิ่ง มีคนมาเบิ่งมาจีบบ่
ก็มักกับช่วงแรกๆล่ะช่วงแรกๆคนมักแล้วก็พ่อเฮาบ่ได้ว่าเฮาสิแบ่งก็
อืม ช่วงแรกแรกคนก็เข้ามาเบิ่งหลายอยู่เนาะ ครับ
คนก็บ่ค่อยเข้ามาปานใดเพราะว่ามาก็บ่ได้แบ่งปันก็มีเข้ามาเบิ่งมาหยังเรื่อยๆมาเล่นมาชมครับ
อืม ครับ ครับ นั่นล่ะครับ ผู้ใดอยากมาเบิ่งครับ นี่สวยงามอลังการบานเพอเวอร์คือกันครับนี่
เอาไว้ได้เป็นแม่บอกประจำคอก
ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ ครับ ก็เข้ามาเบิ่งได้ครับ เพิ่นหนาเพิ่นงามอีหลีครับ นี่ครับก็เป็น ท้องกับขั้นเทพแล้วก็น่าติดตามนะครับ
ครับ
อ่านี่ครับก็มาฝากพี่ตอนน้องเฮาก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมมาถึงตอนนี้นะครับ ขอบคุณพี่บีนำสำหรับมื้อนี้ครับเหมือนเดิม ขอให้ทุกคนโชคดี มีเงินใช้มีควายงามกันสู่ผู้สู่คนสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่บี
ครับ สวัสดีครับ
ครับ มาได้เลยนะครับ Smile Buffalo ที่ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีครับผม